ถ้าคุณมีคำสั่งปิด การเยียวยามันต้องมาคู่กันอยู่แล้ว ไม่ว่าประเทศไหนในโลก แต่ในประเทศเรากว่าเราจะได้มาเราต้องไฟท์ก่อน เพื่อให้เขายอมให้ ทั้งที่เป็นหน้าที่ อัตราการเข้าพักโดยเฉลี่ยกว่า 90 พอเกิดโควิดขึ้นมาไม่ถึง 10% ทุกคนตอนนี้ไปต่อกันได้อีกไม่น่าจะเกิน 2 เดือนนะคะ ถ้าอย่างไรก็คือฟังภาคเอกชน เพราะว่าอันนี้ก็คือเสียงของความเป็นจริง เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชาติเราเดินต่อไปได้ด้วย เคปดาราเหมือน เป็นอันรู้กันในกลุ่มคนไทยที่แบบว่าชอบท่องเที่ยวว่าเป็นโรงแรมที่จองยาก เพราะว่าเต็มตลอด อัตราการเข้าพักโดยเฉลี่ยค่ะ ก็ 80 กว่า 90 อะไรเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องปกติ ยิ่งถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็คืออยากจะมีห้องงอกออกมาเพิ่มเลยทีเดียว พอเกิดโควิดขึ้นมา มีแม้กระทั่งบางเดือนที่ปิดอยู่ที่ประมาณแบบไม่ถึง 10% ของการเข้าพักก็มีเหมือนกันค่ะ พอได้กลับมาเปิดสักพักหนึ่ง โอเค ได้เงินเข้ามา ก็อยู่ต่อได้ พอเงียบอีก ล็อกดาวน์อีก อะไรเงี้ย ทุกคนตอนนี้ไปต่อกันได้อีกแบบไม่น่าจะเกิน 2 เดือนนะคะ หน่วยงานทางการเงินต้องเริ่มเข้ามาช่วยแล้ว ช่วยแบบไม่มี condition อะไรเยอะแยะอะค่ะ เช่นเงินกู้ที่ออกพรก.มาจนถึง SME กู้ไม่ได้เพราะว่าระเบียบเยอะมากเกินไป ถ้าคุณมีคำสั่งปิด การเยียวยามันต้องมาคู่กันอยู่แล้ว ไม่ว่าประเทศไหนในโลก แต่ในประเทศเรากว่าเราจะได้มาเราต้องไฟท์ก่อน เพื่อให้เขายอมให้ ทั้งที่เป็นหน้าที่ทางภาครัฐต้องคิดแผนที่มันเป็น long term กว่านี้อะค่ะ เป็น scenario ต่างๆ ว่าแบบ เอ้ย เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เยียวยาอะไร จัดการยังไง การ communicate กับประชาชนนะคะ มันต้องตรงประเด็น แล้วก็ชัดเจน แล้วก็โปร่งใสจริงๆ เบื้องต้นเลยนะคะ ตรงนี้มันต้องมีชุดข้อมูลที่ชัดเจน แล้วก็มีชุดคิดในการดูแลตัวเองที่ชัดเจน ส่งให้ชาวบ้าน ส่งให้ประชาชน 2 ก็คือรู้สึกว่าการสั่งการแบบที่ไม่ได้มีการปฏิบัติจริงจังอ่ะ มันทำให้เกิดภาวะบาดเจ็บทางเศรษฐกิจเป็นเวลานานมากเกินไป 3 เงินเยียวยาที่แจกให้ประชาชนน่ะ แล้วมันไม่มีผลต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจอะค่ะ ทุกกระทรวงทุกอย่างที่ช่วยอะไรได้คือต้องออกมาแล้ว หน่วยงานวิจัยยา หน่วยงานแบบกระทรวงการคลังต้องมาแก้ปัญหาที่คอขวด ในวันที่ธุรกิจเราหรือประเทศเราต้องกลับมายืนบนขาของตัวเองแบบปกติอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ วันนั้นน่ะมันควรที่จะเป็นวันที่เรายังมี SME ต่างๆ เพื่อพยุงเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อสร้าง GDP ของประเทศอะถ้าอย่างไรก็คือฟังภาคเอกชน เพราะว่าอันนี้ก็คือเสียงของความเป็นจริง เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชาติเราเดินต่อไปได้ด้วย